ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผมช่องตินโมเดลด้วยนะครับ ขอบคุณคุณแม็กทิวโมเดลที่ โปรโมท โปรโมทช่องให้นะครับ โอเค ก็วันนี้สิ่งที่เพิ่มเติมมากับเจ้ารถ ฮีโน่วิกเตอร์ห้าร้อยคันนี้นะครับติดลิขสิทธิ์ยังไงขออภัยด้วยนะครับ เป็นกระจก นาซาแต่ ใส่แค่ข้างละสองบานนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ทำเพิ่มนะครับทำแค่นี้อยู่นะครับ แล้วก็มีขากระจกนะครับ มีกระจก มีขากระจกกับกระจกนาซานะครับ กระจกนาซานี้ทำจากแผ่นพลาสติกนะครับ ฝาปิดกล่องอาหารนะครับทุกคน ฝาปิดกล่องแบบเนี้ย เนี่ย นะครับ ฝาปิดกล่องนะ แล้วก็ตัดออกตัดตัดพลาสติกมานะครับ ส่วนที่มันเงาเงา เงาเงาเนี้ย เห็นไหม มันจะมีแบบความเงาไอ้เห็นไหมทุกคน เนี่ยมันจะเงาเงา เห็นไหม กระจกไอกระจกมองข้างนะครับ มันจะเงาเงานะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะวิบวับนะครับ เป็น ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ที่ปัดน้ำฝน ก็ใช้อันนี้ครับ ฟอยล์ห่ออาหารนะ ตัดให้เท่ากันนะครับ แล้วก็แปะกับกาวตาช้าง นะครับ ประมาณนี้เลย นี่สวยไหมครับทุกคน ถ้าไม่สวยก็คอมเมนต์มานะครับ จะได้ปรับปรุง ถ้าสวยก็ บอกว่าสวยนะครับ นี่นะครับ สำหรับผมผมว่าสวยนะครับ ของจริงอ่ะ มันก็ดูสวยนะ ในกล้องมันก็ดูสวยนะ ประมาณนี้นะ หักได้นะทุกคน ขยับได้นะทุกคน ขยับได้นะทุกคน ขยับได้ นิดนึง แต่อันนี้กาวยังไม่ค่อยแห้งนะ ก็นี่รอยกาวนะครับ เปิดกระจกนิดหน่อยนะครับ ก็ยังยังไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่ามันยังมีรอยกาวอยู่นะ นี่นะครับ ของของจริงนะ ถ้ามาดูของจริงเนี่ย ถ้าดูออกแบบจากนอกกล้องเนี่ยก็สวยนะ มาทุกคน นะครับ ประมาณนี้ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์มานะ นี่ ขอบคุณผู้ติดตามห้าคนด้วย ไอ้ตรงนี้จะดูเละๆนะครับ เดี๋ยวจะทำอยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำใหม่นะ นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามห้าคนด้วย นี่ที่ปัดน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝนนี่เป็นยางนะ ไอ้สีดำๆนี่เป็นยางนะทุกคนเนี่ยขยับได้ เห็นไหมขยับได้ เพราะว่ามันเป็นยาง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกระจกนาซาใส่แค่สองบานก่อน เดี๋ยวมาอัปเดตทีหลัง ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องตินโมเดลและช่องแม็กทิวโมเดลด้วยนะครับ บ๊ายบาย อ๋อสำหรับคุณถามว่าเจ้าคันนี้นะครับ ซื้อมาจากไหนนะ ก็ขอตอบเลยนะครับว่า ซื้อมาจาก Lazada Shopee นะครับ ไปสั่งกันได้นะ ห้าร้อยประมาณห้าร้อยบาทนะครับ ยกดำไม่ได้นะครับ ห้าร้อยบาทจะยกดำไม่ได้นะครับ ให้เจาะเอาเองนะครับ โอเค ไปละ